บทที่ 41 ฉันชอบ ลมยามค่ำคืนในซอยนั้นเย็นสบายเงาร่างสองคนในซอยถูกไฟถนนลากให้ยาวและหดสั้นลง จี้เหวยเดินอยู่บนถนนอาการเมาของเขาหายไปเกือบหมดแล้ว ข้อมือของเขาถูกเกาะกุมไว้อุณหภูมิวันนี้ไม่ต่ำแต่กลับไม่มีความรู้สึกร้อนชื้นที่ทนไม่ได้อินซือเจียมีอุณหภูมิร่างกายเย็นเหมือนตัวเขาเอง เซลล์ประสาทรับสัมผัสทั่วร่างกายของจี้เหวยมารวมกันอยู่ที่จุดเชื่อมต่อตรงข้อมือเลือดสูบฉีดไปยังศีรษะหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากหน้าอก บางทีในมุมมองของอินซือเจียเขาคงแค่จูงคนเมาคนหนึ่งทำหน้าที่ของเพื่อนร่วมทีมให้ดีที่สุดแต่จี้เหวยสนุกกับความรู้สึกที่ถูกจูงไปแบบนี้มากราวกับว่าจิตใจของเขามีที่พักพิงแล้ว คิดได้เช่นนั้นคนที่ส่างเมาแล้วจึงตัดสินใจแกล้งทำเป็นเมาต่อไปอย่างน้อยก็จนกว่าจะสิ้นสุดช่วงเวลาที่อยู่กันตามลำพังนี้ ร้านสะดวกซื้อที่เปิดถึงเที่ยงคืนมีไม่มากนักอินซือเจียเลี้ยวไปเลี้ยวมาในที่สุดก็พบร้านเล็กๆที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง เขาสังเกตเห็นว่าคนเมาที่อยู่ข้างหลังเขาดูเหมือนจะเงียบไปนานแล้ว เขาหันกลับไปโดยอาศัยแสงไฟจากร้าน จมูกสีแดงก่ำของจี้เหวยจางลงเล็กน้อยถ้ายืนตรงไม่ได้ดูเหม่อลอยเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับสอดส่องไปรอบๆ ถูกจับได้ว่าแอบมองจี้เหวยก็รีบก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิดแล้วเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้ง ผ่านไป2 วินาทีเขาก็เซเล็กน้อยอยู่กับที่แล้วมองไปยังที่อื่นยื่นมือออกไปลูบขมับ โอ๊ยปวดหัวจัง อินซือเจียไม่ได้รับการตอบสนองจี้เหวยก็แอบมองอีกครั้งแล้วถามอย่างลังเล เราไม่เข้าไปเหรอ อินซือเจียก้มลงมองเขาอย่างลึกลับดวงตาดูเจ้าเล่ห์เหมือนกำลังพูดว่าฉันจะดูว่านายจะแกล้งต่อไปได้นานแค่ไหน จี้เหวยทนสายตาที่ร้อนแรงนั้นไว้ความรู้สึกซาบแพร่กระจายจากกระดูกสันหลังไปยังศีรษะ เห็นอินซือเจียยังไม่ขยับเขาจึงกลั้นใจพูดไม่ใช่ว่าจะไปซื้อน้ำผึ้งเหรอ หลังจากที่อินซือเจียจ้องจนเขาหน้าแดงแล้วเขาก็หันหลังเดินเข้าร้านสะดวกซื้อปล่อยมือที่จับจี้เหวย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ข้อมือเรียวหยุดอยู่กลางอากาศครู่หนึ่งแล้วก็ห้อยลงไปด้วยความผิดหวัง สวัสดีค่ะชำระด้วยวีแชทหรืออันละเยคะอินซือเจียยื่นน้ำผึ้งที่เลือกไว้ให้แคชเชียร์สแกนจ่ายเงินที่นี่มีน้ำร้อนกับแก้วกระดาษไหมครับ มีค่ะต้องการให้ฉันชงให้เลยไหมคะครับขอบคุณครับทันทีที่พูดจบอินซือเจียก็เห็นคนที่ยืนอยู่หน้าประตูเดินเข้ามาหาเขาจากหางตา จี้เหวยใช้ความพยายามอย่างมากในการเตรียมใจเดินเข้าไปหาอินซือเจียด้วยใบหน้าแดงก่ำแล้วเอียงศีรษะถูแขนเขาเล็กน้อย อินซือเจียก้มลงมองศีรษะที่นุ่มฟูและมือทั้งสองข้างที่เกร็งจนไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนในใจรู้สึกอ่อนโยน ยังมึนหัวอยู่ไหมยังมึนอยู่มีคนโกหกโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่ลำคอก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู อินซือเจียยื่นน้ำผึ้งที่ชงเสร็จแล้วให้ดื่มนี่ซะ แก้วยังค่อนข้างร้อนจี้เหวยยื่นลิ้นออกมาลองอุณหภูมิน้ำ นายตั้งใจดื่มน้ำเถอะอินซือเจียพูดปลายลิ้นก็หดกลับเข้าไปทันทีจี้เหวยดื่มน้ำผึ้งจนหมดอย่างเชื่อฟังเหมือนกำลังทำรายงานที่ได้รับมอบหมาย พนักงานแคชเชียร์ร้านสะดวกซื้อเป็นนักศึกษาสาวที่อายุไม่ถึง 20 ปีมาทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงวันหยุดกำลังแอบอู้ส่งข้อความหาเพื่อน แย่จังเข้าเวรกลางคืนง่วงมากทรมานจังการหาเงินมันยาก เพื่อนไม่เป็นไรกลางคืนคงไม่มีใครระมาหรอกแอบงีบหน่อยก็ได้ บ้าจริงปากนกกระจอกเทศเพิ่งพูดจบก็มีคนมาแล้วฉันไปทำงานก่อนนะ15 นาทีต่อมากรีดดอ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  เพื่อนเป็นอะไรมีคนปล้นเหรอผู้หญิงคนนั้นรอจนกระทั่งเงาร่างสองคนค่อยๆจางหายไปจากสายตาก้มหน้าลงพิมพ์ข้อความอย่างบ้าคลั่ง แม่เจ้ามีเกย์ที่หล่อมากๆมาที่ร้านหล่อจริงๆนะคนตัวสูงมาซื้อน้ำผึ้งให้ส่วนอีกคนก็น่ารักและสวยมากฉันฟินไปเลย เพื่อนหล่อแค่ไหนถ่ายรูปมาให้ฉันดูหน่อย ไม่ได้พวกเขาไปแล้วผู้ชายคนนั้นออร่าแรงมากฉันไม่กล้าแอบถ่ายผู้หญิงมองไปยังซอยมืดมืดหน้าประตูแล้วก้มหน้าพิมพ์ต่อบรรยากาศระหว่างสองคนนี้มันสุดยอดจริงๆไม่มีที่ว่างให้คนที่สามฉันยืนอยู่ตรงนี้เหมือน NPC เพื่อนแซวแคชเชียร์ก็เป็น NPC ชนิดหนึ่งไม่ใช่เหรอ ฮิฮิไม่เป็นไรวันนี้ได้ทั้งเงินเดือนและได้เห็นผู้ชายหล่อคุ้มค่ามาก การหาร้านสะดวกซื้อกินเวลานานมากสอวี่เสาชิวก็ไม่ได้ส่งข้อความมาเร่งเลยอินซือเจียสงสัยอย่างมากกว่าเขาเมาจนไม่รู้เรื่องแล้ว เขากำลังจะหยิบโทรศัพท์ออกมาดูเวลาแต่แขนเสื้อก็ถูกใครบางคนดึงไว้ ผู้เล่นที่แซงทำเป็นเมาอย่างกล้าหาญกำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อแนบชิด อินซือเจียยิ้มมุมปากแล้วยื่นมือไปบีบต้นคอที่ขาวละเอียดของอีกฝ่ายยังเมาอยู่เหรอ นี่มันเกินไปแล้วจี้เหวยถูกจับที่คอสมองว่างเปล่าทำได้แค่พยักหน้าอย่างสับสน อื้ออื้อ ใกล้จะถึงคลับแล้วนะอินซือเจียพูดอย่างไม่ใส่ใจ เสียงฝีเท้าข้างๆก็ช้าลงทันทีเดินอืดอาดเหมือนหอยทาก เห็นเขาเป็นแบบนี้ชายหนุ่มกอดไม่ได้ที่จะเอียงศีรษะหัวเราะเบาๆสองครั้ง ติ้งลั่นลั่นเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นทำลายความเงียบ จี้เหวยเอื้อมมือไปคลำกระเป๋าโดยสัญชาตญาณพบว่าไม่ใช่ของตัวเองหันไปก็เห็นอินซือเจียเปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อปิดนาฬิกาปลุก เวลาที่หน้าจอโทรศัพท์แสดงคือเที่ยงคืน พร้อมกับลมยามค่ำคืนและเสียงจักจั่นจี้เหวยจ้องมองโทรศัพท์ไม่เข้าใจว่าทำไมอินซือเจียถึงตั้งนาฬิกาปลุกตอนเที่ยงคืน จนกระทั่งแขนถูกกอดอีกครั้ง จี้เหวยเงยหน้าขึ้นเหมือนมีลางสังหรณ์สบเข้ากับดวงตาที่ลึกล้ำของชายหนุ่มดูเหมือนจะยาวนานยิ่งกว่าค่ำคืนที่มืดมิดนี้ ภายใต้แสงสลัวอินซือเจียก้มลงมองเขาแล้วพูดเบาๆสุขสันต์วันเกิดอายุ18แล้วนะจี้เหวยต่อไปไม่ต้องกรอกอายุปลอมในใบสมัครแล้วลมเบาๆพัดผมหน้าม้าของอินซือเจียไฟถนนสีเหลืองสลัวส่องลงมาเผยให้เห็นดวงตาและคิ้วที่อ่อนโยนและอบอุ่น จี้เหวยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แขนที่ถูกโอบกอดไว้ รู้สึกว่าตัวเองหายใจลำบาก เขาลืมไปแล้วว่ากำลังแกล้งเมากลืนความขมขื่นในลำคอลงไปแล้วถามด้วยเสียงแหบ คุณรู้เมื่อไหร่ อินซือเจียกระพริบตาช้าๆแล้วบอกเขา จริงๆแล้วสงสัยมานานแล้ว จี้เหวยนายซ่อนได้ไม่ดีหรอก เขามองขอบตาที่เริ่มชื้นของเด็กหนุ่ม นายยังจำประวัติการทดสอบที่นายส่งมาได้ไหม ประวัติการทดสอบอะไร จี้เหวยมักจะโกหกแล้วลืมทันที นายเขียนไว้ว่านายเป็นวัยรุ่นอีสปอร์ตผู้กล้าหาญและเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้น อินซือเจียยิ้มในดวงตา นั่นคือประวัติส่วนตัวที่ฉันเขียนให้นายลอกเมื่อ3 ปีที่แล้ว ไม่สมเหตุสมผลเลยนะยูนิคทำไม3 ปีผ่านไปประวัติส่วนตัวยังเขียนไม่เป็นอีก จี้เหวย มันเป็นแค่ไอดีในเกมทำไมคนนี้ถึงเรียกมันด้วยน้ำเสียงที่ เขาหลับตาสองข้างลงพูดด้วยความอับอายและโกรธ ตอนนั้นผมเป็นแค่สตรีมเมอร์เทพซุ่มจะให้แนะนำตัวเองว่าชอบซุ่มได้ยังไง โชคดีที่นายเขียนประโยคนี้ อินซือเจียมองเขาด้วยรอยยิ้ม ไม่อย่างนั้นฉันก็คงหาตัวนายไม่เจอ หูของจี้เหวยชาไปหมดไม่รู้จะพูดอะไรดีได้แต่รู้สึกว่าอีกฝ่ายใกล้ชิดและอ่อนโยนจนเกินไป แสงจันทร์ส่องลงบนถนนเล็กๆต้นไม้เงียบสงบไม่ว่าก้าวจะช้าแค่ไหนในที่สุดก็จะถึงปลายทาง เห็นว่าใกล้จะถึงจุดหมายแล้วจี้เหวยก็ตระหนักถึงปัญหาหนึ่งขึ้นมาทันที คำพูดที่อินซือเจียเคยพูดกับเขาการกระทำที่ผลักเขาออกไปเมื่อเจออันตราย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขารู้ตัวตนของเขาแล้วหรือเปล่า รู้ว่าเขาคือเพื่อนเก่าที่กลับมาพบกันเลยให้การดูแลเป็นพิเศษ ความเป็นไปได้นี้ทำให้เขาหยุดเดินหัวใจเหมือนถูกแช่ในน้ำกรดขมขื่นจนเจ็บปวด เขายืนนิ่งอยู่หน้าประตูคลับข้างในมีเสียงเพลงดังสนั่นและเสียงเชียร์ของผู้คน ความยินดีที่ได้แชมป์เต็มไปด้วยทุกอณูอากาศ เขารู้ว่าถ้าผลักประตูเข้าไปเขากับอินซือเจียก็จะเป็นเพื่อนร่วมทีมและอย่างมากก็ไม่เกินเพื่อนในอนาคตอาจจะนัดกันดูเอาแรงทุกวันเหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่แตกต่างไปจากเดิม ยกเว้นว่าตอนนี้เขาสามารถเปิดไมโครโฟนพูดคุยได้แล้ว แต่เขาไม่ต้องการแบบนั้น รู้สึกถึงอารมณ์ที่ผิดปกติของเด็กหนุ่ม อินซือเจียก็หยุดเดินตามไปด้วยอย่างสงสัย เป็นอะไรไป จี้เหวยสูดหายใจเข้าลึกๆก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวจับข้อมือของอินซือเจียไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ผมมีเรื่องจะบอกคุณ อินซือเจียมองไปยังมือที่เชื่อมต่อกันของทั้งคู่ เรื่องอะไร ผมคิดมานานแล้วผมคิดมาตลอดหลายวันนี้ น้ำเสียงของจี้เหวยสั่นเล็กน้อย แน่นอนผมไม่ได้ทำให้การแข่งขันเสียสมาธิ ตอนแข่งผมไม่ได้คิดผมตั้งใจเล่นมาก เขาเสริมแล้วพูดต่อ อินซือเจีย จี้เหวยเรียกชื่อของเขาเป็นครั้งแรกในรอบ3 ปี ผมรู้ว่ามันแปลกมากคุณปฏิเสธผมได้แต่อย่าเกลียดผมนะและอย่ารู้สึกรังเกียจผมด้วย สีหน้าเฉยเมยของชายหนุ่มค่อยๆหายไปจี้เหวยซ่อนอารมณ์ไม่ได้เลยใบหน้าแดงก่ำพูดไปก็หอบเล็กน้อย เขาขยับเข้าไปใกล้ก้มลงจ้องมองดวงตาที่หลบเลี่ยงของจี้เหวยแล้วนำทางเขาด้วยเสียงอ่อนโยน นายคิดอะไร จี้เหวยกัดริมฝีปากล่างพูดออกมาอย่างยากลำบาก ผมคิดว่า ผมน่าจะ ผมชอบ อืมอ เสียงดนตรีเฮฟวี่เมทัลที่บาดหูดังออกมาจากคลับดีเจเริ่มเปิดเพลงชักชวนให้ทุกคนในงานกรี๊ดและเต้นรำ สองคำนั้นก็หายไปในเสียงอึกกระทึกครึกโครม จี้เหวยยืนนิ่งอยู่กับที่แทบจะร้องไห้ออกมาเขามั่นใจว่าอินซือเจียไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียว ครู่ต่อมาดูเหมือนจะมีคนขึ้นไปพูดอะไรบางอย่าง เสียงอึกกระทึกก็ค่อยๆเบาลงบริเวณรอบๆก็กลับสู่ความสงบอีกครั้ง เขาพยายามจะพูดอีกครั้งแต่ลำคอกลับมีเพียงเสียงลมที่แตกหักออกมา สำหรับจี้เหวยการพูดคำบางคำออกมาเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะใช้ความกล้าหาญทั้งหมดแล้ว เขาปล่อยมือออกกำต้นขาตัวเองอย่างเร่งรีบเล็บจิกเข้าไปในเนื้อเหมือนกำลังทรมานตัวเองอย่างรุนแรง อินซือเจียมองเขาถอนหายใจแล้วยื่นมือออกไปโอบกอดมือที่สั่นของจี้เหวยไว้ในฝ่ามือดวงตาเต็มไปด้วยความสงสาร ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร อินซือเจียดึงคนเข้ามาใกล้สองก้าวเอียงศีรษะไปกระซิบข้างหูเด็กหนุ่มปลอบโยนอย่างอ่อนโยน